เกม Genshin Impact ในการปรับสูงสุดสำหรับเจ้าตัว Samsung Galaxy A35 5G ซึ่งเป็นรุ่นล่าสุดที่ Samsung วางจำหน่ายในตระกูล A Series ในปี 24 นะ บอกเลยว่าผมตัวนี้ชิปใช้ตัว Exynos 1380 นะครับ นี่พี่ผมทำการปรับตัวเกม Genshin Impact สูงสุดเลยนะครับ นี่ลำโพง 2 ตัวเป็นแบบ Dolby Atmos นะครับผมตัวนี้นะ นี่ ขอปรับให้ดูเลยครับ เพื่อความแฟร์ครับ พี่จะทำการให้ดูเลยว่ามันเป็นไงบ้างเนาะในความเล่นเกมครั้งนี้ครับปึ๊บปรับ 60 เฟรมคำว่าสูงมากผมในการปรับครั้งนี้นะ นี่ปึ๊บมาดูผมว่าเป็นไงบ้างผมแรกๆผมกราฟิก มันจะทำการดาวน์โหลดตัว Data ของตัวเครื่องเนาะอันนี้พี่ผมดาวน์โหลด patch เป็นเวอร์ชันล่าสุดณปัจจุบันให้แล้วนะครับ ก็คือมีการอัปเดตเนาะพี่ก็อัปเดตล่าสุดให้แล้วนะครับนี่ครับ อันนี้คือปรับผมสูงสุดเลย เท่าที่คือว่าเครื่องนี้จะรองรับได้กับตัวเกมเนาะก็คือสูงสุดอะไรเองครับผม 60 เฟรมนี่ครับให้ดูเลยโอ้ skin tone ของหน้าจอคือสวยจริงๆ เอาตรงว่ามันเป็นหน้าจอที่เป็นหน้าจอ Super AMOLED touch คือดีจริงครับ Refresh ตัวนี้ผมสามารถ touch ได้ผมในสูงสุดคือ 120 เฮิร์ตซ์ผม ตัวเกมพีปรับเป็น 60 เฮิร์ตซ์นะครับ 60 เฟรม คือลื่น เอาตรงนะ ไม่อวยเลยตามที่เห็นตอนนี้คือมันลื่นครับ แล้วเสียงลำโพง 2 ตัวขับออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ อันนี้เปิดสุดให้ดูเลย ดูครับว่าเสียงลำโพงของผม นี่ ดูครับว่ามันเป็นไงบ้างเนาะคือให้ดูสีสันของหน้าจอครับ มันมีความสวยงามที่ลงตัวจริงครับ พี่ผมจะขอยิงนะตัวอุณหภูมิผมก่อนที่จะเริ่มเล่นเกมครับผม นี่ยิงให้ดูก่อนว่าความร้อนเท่าไหร่ครับ
Just like to make people smile.
ความร้อนอยู่ที่ 36.8 องศานะครับผมบริเวณด้านบน
I wonder when I'll be as tall as my big sister.
ผม 37 องศาครับ ด้านล่าง 36.4 องศาครับสำหรับเจ้า A35 ผมมาดูว่าเฮ้ยมันเป็นไงบ้างเนาะแบตครับอยู่ที่ 78% ครับ พี่ผมขอปัดในการทดสอบนะครับนี่ปัดเลยครับผมปัดเลยปัดเลยปัดเลยครับนี่พี่ก็ทดสอบนี่ผมให้ดูว่าเฮ้ยมันแบบมันสไลด์ได้นะ คือแบบโห frame rate ดีอะดีครับครับผมความร้อนนะความร้อนให้ดูความร้อน 38 ครับ 38บอกเลยผมขอสไลด์ให้ดูนี่ครับ เดี๋ยวขอเบาเสียงกัน คือเสียงลำโพงบอกเลยว่าดังจริงครับ ดูครับ สไลด์ให้ดู นี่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 คือมีความ smooth มากครับ frame rate ของหน้าจอแสดงผลออกมาอย่างสมบูรณ์แบบดีจริงครับ นี่นี่ดูครับ ดูอันนี้พีผมสไลด์ให้ดูจนมือพีแบบ โห คือแบบ เดี๋ยวขอเดินเดินไปแล้วสไลด์เดินไปแล้วสไลด์เดินไปแล้วสไลด์ดูครับ พีใช้ให้ผมดูดูเดินไปแล้วสไลด์ คือมันไม่มีอาการให้เห็นเลยอ่ะ ซึ่งการ render ของตัวเครื่องทำงานได้ดีจริงครับ ขอชื่นชมเลย ดูครับ ดูสไลด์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 เดินไปเดินมาแล้วก็ อาจจะเวียนหัวขออภัยนะครับ แต่บอกเลยว่าพีทดสอบให้ดู คือครั้งนี้อยากให้ดูจริงๆว่ามัน คือ touch ดีจริง แล้วก็ตัว frame rate ของตัว CPU ผมชิปโอเคมากซัมซุงปรับปรุงมาจากตัวเดิมครับ จริงๆมันคือชิปตัว A54 นั่นแหละมาใช้ A35 แต่พี่รู้สึกว่า A35 ก็ยังเป็นตัวสมาร์ทโฟนเล่นเกมได้ดีนะ พี่ก็ตกใจเหมือนกัน ROV 60 เฟรมนะครับ นี่ครับ ดูครับ touch ดีจริงครับ เดี๋ยวพี่ขอให้ผมแนบลิงก์ที่พี่สั่งซื้อตัว A35 มาผม ข้างล่างคลิปนี้ให้ผมหลายคนเนาะอยากรู้ว่าซื้อมาจากไหนผมเดี๋ยวพี่ขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อผมจากตัวที่เป็นร้านค้าโดยตรงของตัว ซัมซุงเลยประกันศูนย์ภายแน่นอนครับนี่ครับ คือลำโพงบอกเลยว่าเสียงดีจริง แบบไม่อวยเลยคือลำโพงเสียงดีมาก พี่โอมขอทำการ warp ไปที่ตี monster เลยนะครับผมคือการ teleport เนาะ นี่ครับ พี่ขอ teleport เลย ปึ๊บ 1 2 3 4 5 6ประมาณ6วิครับผมในการ teleport ดูครับนี่ครับ ดูครับใส่ให้ดูอีกทีคือแบบหู โอ้ใช้ได้เลยครับผม ดูสไลด์ให้ดูนี่ครับ ดู สบายหายห่วงครับบอกเลย แล้วลำโพงอ่ะเสียงครับ แต่ความร้อนน่ะพีเอาตรงนะ ความร้อนครับพีรู้สึกได้ถึงความร้อน ยิงให้ดูผมระหว่างที่พีเล่นนะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 38.8 ครับ หน้าจอ 41.4 ครับ คือพีผมรีวิวด้วยความจริงใจแน่นอนครับ คือตามที่เห็นเลยครับผม พีก็สแกนให้ดูหรือว่ายิง ตัวที่วัดอุณหภูมิอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์โดยตรงนะครับ ไม่ใช่อุปกรณ์วัดไข้คนนะครับ ก็คือพีเอาอุปกรณ์ที่พีแบบใช้งานจริงมาให้ ลำโพงเสียงดีมาก ขอชื่นชมลำโพงมาดูผมว่าเป็นยังไงบ้างผมในการตี monster โอ้ touch ดีจริงดูครับ ดูสไลด์ touch ดีมาก ขอชื่นชมในการ touch เลยอ่ะ ดูครับ อันนี้หมุนให้ดูเลย อันนี้หมุนให้ดูครับว่ามันแบบวิ่งไปวิ่งแล้วก็หมุน วิ่งแล้วก็หมุน วิ่งแล้วก็หมุน โอ้ touch ดีมาก คือไม่แบบไม่อวยครับผม คือตามที่เห็นเลย touch ดี แต่ความร้อนนี่แบบรู้สึกเลยว่าจับแล้วความร้อนพุ่งเลย แต่สำหรับพี่นะเล่นเกมแนะนำว่า สับเกมน่ะ Genshin Impact นะผมทุกรุ่นเลยราคาแพงขนาดไหนพี่ไม่แนะนำให้ปรับสูงๆครับผมปรับแค่60เฟรมแล้วปรับกลางๆก็พอครับตัวนี้มันเหมาะแบบนี้เนาะ แล้วก็เล่นในห้องแอร์นะครับผมถ้าใครแบบไปคาเฟ่ก็เล่นได้ครับแต่ถ้าอุณหภูมิปกติเดือนเมษายนนี้รับรองในข้างนอกนี่แบบไม่ไหวครับผมปรับสูงสุด <laughs> แต่สับพีป้ามันสุดยอดนะนี่ ดูป๊อดีมากขอชื่นชมเลยทัดดีมาก โหลำโพงเสียงแบบสุดยอด ดูครับดูทัดดีจริง โอ้ บอกเลยว่าไว้ใจได้ครับผม ดูผมว่าเป็นไงบ้างนะพี่จะขอกดไปเลยมากดหน้าจอนี่ดูสไลด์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 ให้ดูครับผมสไลด์ให้ดูสไลด์สไลด์อันนี้สไลด์ให้ดูคือพี่สไลด์ให้ดูเลยครับว่ามันมีความไหลลื่นนี่หมุนให้ดูเลยว่ามันไม่ได้กระตุกนะครับผมตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับพี่เล่นตัวนี้เน้นทดสอบนะครับบางด่านมันอาจจะมีกราฟิกที่หนักอย่างนั้นพี่ก็ทดสอบตามที่พี่เห็นนะครับผมบางทีก็ขออภัยเนาะพี่ก็ทดสอบให้ดูว่าผมเพื่อนๆหลายคนถามมาเยอะว่าให้ทดสอบให้ดูหน่อย นะครับ บางทีก็เลยไม่กินก็ขออภัยนะครับผม ดูครับดู พี่ชอบสีสันของหน้าจอมากอะดู สวยงามมากแล้ว frame rate กดเข้าไปกดเข้าไปนี่ โอ้คือดีจริงครับบอกเลยว่าแบบไม่อวยเลยคือดีมาก คือแบบตรงเลยว่ามันดีจริงๆครับผมตัวนี้
Ready, steady, go! <laughs> Yeah.
ดูครับพี่จะใช้ดู เรียบร้อยครับผม โอ้ทัดดีมาก ซัมซุงปีนี้ทำตัว A series มาโหดจริงครับกล้องคือ skin tone ก็ดีอ่ะกล้องคือดีมากบอกเลย ดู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 โอ้ โอ้ทัดดีจริงนะนี่ เดี๋ยวจะยิงว่าความร้อนเท่าไหร่ครับผมแบตก็ลดลงไปอยู่นะครับผม แบตก็ถือว่าอึด แต่ก็ไม่ได้อึดมากมายอะไรครับผมแต่สำหรับพีมันก็เหลือครับ ดูครับกราฟิก โอ้โหกราฟิกดีมาก หน้าจอสวยจริงครับผม Super AMOLED อ่ะ หน้าจอ Super AMOLED บอกเลยว่าเสียงดีเสียงก็ดีจอก็สวยอ่ะ ครับเรียบร้อยครับผม ดูผมดูต่อครับผมดูต่อครับ มาเป็นไงบ้างนะครับ ลำโพงบอกเลยว่าไว้ใจได้มากลำโพงเสียงดีมาก มาดูครับผมว่าเป็นไงบ้างครับ สำหรับการพี่จะขอไปตีตัว monster ตัวนี้ก่อน นี่นะครับผมคือแบบลื่นนะเอาตรงขนาด Open Game นะ Open World นะครับดูครับผมดูครับดูครับผมดูครับขอใส่ให้ดูเลยนี่ครับคือแบบโอ้พี่จะเดินเข้าไปครับผมกราฟิกคือต้นไม้ใบหญ้าผมมันประมวลผลออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากครับ คือแบบ โอ้ เป็น CPU รุ่นน้องนะตัว A1 ตัว Exynos 1480 อันนี้ตัว Exynos 1380 เป็นรุ่นน้องของตัวซีรีส์นะครับผม A5 นะครับก็ยังแรงอ่ะ A3 นี่บอกเลยว่าสบายๆครับผม A35 เนาะ A35 5G ปีนี้มาโหดจริงครับสเปคกล้องก็สับพีก็มี OS ด้วยนะครับผมตัวกล้อง สบายบอกเลยชิลมาก นี่ครับผม พีก็เล่นไปประมาณสัก10 นาทีแล้วเดี๋ยวพีจะขอวาร์ปไปที่เมืองครับ teleport ไป ให้ดูว่ากราฟิกบริเวณอาคารในการ render มันจะเป็นไงบ้างเนาะ โอ้โหกราฟิกสุดยอด หน้าจอมีความชัดแล้วก็ feeling ครับผมในการ touch ถือว่าดีมากขอชื่นชมเลยว่าในปีนี้ทำตัว Android ในตระกูลซีรีส์ของ Samsung มาได้อย่างดีจริงนะครับ body ที่ใช้คือสีม่วงนะครับผมตัวนี้ อันนี้รีวิวตรงๆให้ดูครับแล้วก็วัดอุณหภูมิให้ดูครับแบตก็อยู่ระดับกลางๆเนาะถือว่ารับได้ครับอึดนั่นแหละถือว่าอึดอยู่ไม่ได้กินแบตอะไรมากมายครับ นี่ครับผมพี่ก็ขอสไลด์ให้ดูครับผมนี่ครับบริเวณเมืองให้ดูเลยว่าเฮ้ย render อาคารเรื่องต่างๆมันเป็นไงบ้างเนาะนี่ครับก็ประมาณ10 นาทีแล้วครับผมก็เล่นก็ถือว่าเป็นตัวสมาร์ทโฟนที่เล่นเกม Genshin Impact ได้อย่างสบายหายห่วงครับ RoV ปรับสูงสุดก็คือ 60 เฟรมได้ถือว่าสุดยอดครับผมกับตัว Exynos Series 1380สำหรับตัว A5 เนาะก็รออัปเดตผมในเกม RoV ที่ปรับ 60 เฟรมเนาะ แต่ตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริง CPU ตัวนี้ โหเล่นเกมนี้สบายมากอะ work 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 มากครับผมสำหรับตัวนี้เนาะสำหรับพี่ผมจะขอวัดอุณหภูมิก่อนว่าหลังจากเล่น10 นาทีอุณหภูมิก็คือภายนอกไม่ได้เปิดแอร์นะครับ อยู่ที่ 41.2 องศานะครับผมให้ดูจริงๆเลยแบบไม่อวยเลยนะครับสพีอ่ะคือมันเล่นอย่างไหลลื่นมากๆคือลื่นแบบลื่นจริงๆแบบไม่อวยเลยคือพีก็ใช้สกุล ตัว S Series เหมือนกันครับมันมีความลื่นไหลมากในตระกูลนี้แต่ความร้อนผมก็ว่าตามน้ำมาแหละความร้อนก็อาจจะมีอาการสะสมแนะนำว่าให้เล่นผ่านตัวที่แบบว่าในห้องแอร์หรือว่าในที่คาเฟ่ที่มีแอร์เย็นๆหรือว่าอุณหภูมิที่ภายนอกที่มันเย็นนะครับผมตอนนี้มันเดือนมีนาเมษาครับมันก็มีอุณหภูมิที่เย็นที่ร้อนเนาะดังนั้นก็พยายามผมให้เล่นในอุณหภูมิที่มันพอเหมาะพอสมแต่ถ้าเล่นอุณหภูมิภายนอกที่มันร้อนก็คือเราปรับให้มันแค่ต่ำๆกลางๆก็พอครับเพราะว่าเกมนี้รุ่นราคาแพงก็ปรับให้มันต่ำๆกลางๆก็เพียงพอผมสำหรับนี้ PrePlay ขอจบชมในการเล่นเกมตัว Genshin Impact สำหรับการปรับสุดนะครับผมในการเล่นเกมครั้งนี้สำหรับเจ้าตัวซีรีส์ในตระกูล A Series คือ Samsung Galaxy A 35 5G ผมในปี 2020 ให้ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ